กรุง Phnom Penh เมืองหลวงของกัมพูชากำลังเผชิญกระแสข่าวที่สร้างความตื่นตระหนกเมื่อมีรายงานว่าได้มีการส่งหน่วย BHQ ลงพื้นที่เพื่อจัดการกับกลุ่มทหารผ่านศึกพิการที่ปรากฏตัวขอทานตามท้องถนนอย่างกว้างขวางกลุ่มทหารเหล่านี้คืออดีตนักรบผู้เคยสละร่างกายและชีวิตเพื่อปกป้องชาติในสงครามที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันกลับถูกผลักสู่ความยากจนและไร้ที่พึ่งการปรากฏตัวของพวกเขาทำให้รัฐบาลถูกตั้งคำถามอย่างหนักเกี่ยวกับการดูแลวีรชนของชาติข่าวนี้แพร่กระจายรวดเร็วและกลายเป็นประเด็นสังคมร้อนแรงทหารพิการเหล่านี้เคยเป็นสัญลักษณ์ของ ความกล้าหาญในอดีตแต่วันนี้กลับต้องนั่งรถเข็นหรือใช้ไม้ค้ำเดินขอเงินริมถนนภาพแขนขาขาดและร่างกายบาดเจ็บสาหัสสะท้อนความเจ็บปวดของสงครามและความล้มเหลวของนโยบายรัฐการปรากฏตัวของพวกเขาตามตลาดหรือแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทำให้ภาพลักษณ์ประเทศสั่นคลอนรัฐบาลจึงสั่งการให้หน่วย BHQ ออกปฏิบัติการเคลื่อนย้ายแต่คำถามที่สังคมตั้งขึ้นคือการกระทำนี้เพื่อช่วยเหลืออย่างจริงใจหรือเพียงแค่ลบภาพลบที่กระทบต่อชื่อเสียงประเทศตามรายงานหน่วย BHQ ได้รับคำสั่งลับให้กวาดล้างและเคลื่อนย้ายทหารพิการออกจากพื้นที่สาธารณะการต่อ ตัดสินใจดังกล่าวถูกวิจารณ์อย่างหนักจากนักสิทธิมนุษยชนและประชาชนทั่วไปหลายคนมองว่าเป็นการซ้ำเติมผู้ที่ตกเป็นเหยื่อสงครามแทนที่จะหาทางเยียวยาถนนหลายสายในกรุง Phnom Penh เต็มไปด้วยทหารพิการที่ขอความช่วยเหลือจากคนสัญจรและการปฏิบัติการนี้ยิ่งสร้างความโกรธแค้นในสังคมเมื่อเห็นว่าแทนที่จะช่วยเหลืออย่างเป็นระบบกลับเลือกใช้วิธีปราบปรามสงครามกลางเมืองในกัมพูชายังคงทิ้งร่องรอยลึกในสังคมทหารนับพันคนสูญเสียแขนขาสูญเสียครอบครัวและที่ดินทำกินโดยไม่ได้รับการเยียวยาอย่างเพียงพอความจนบีบบังคับให้พวกเขาต้องออกมาขอ อาทานเพื่อความอยู่รอดประชาชนจำนวนมากเชื่อว่าการส่ง BHQ ลงพื้นที่ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริงแต่เป็นเพียงการปิดบังปัญหาสังคมที่แท้จริงรัฐบาลจึงถูกเรียกร้องให้ดำเนินมาตรการช่วยเหลือระยะยาวแทนที่จะจัดการเพียงผิวเผินในโลกโซเชียลมีเดียภาพและวิดีโอของทหารพิการที่นั่งขอทานริมถนนกลายเป็นไวรัลทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงประชาชนตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบของรัฐบาลที่ปล่อยให้ผู้ที่เคยปกป้องชาติถูกทอดทิ้งเช่นนี้หลายคนมองว่าแทนที่รัฐจะจัดสวัสดิการให้ทหารเหล่านี้กลับเลือกปกป้องภาพลักษณ์ของเมือง หลวงมากกว่ากระแสต่อต้านการปฏิบัติการ BHQ กำลังขยายวงกว้างและทำให้รัฐบาลถูกกดดันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องภาพในกรุง Phnom Penh สะเทือนใจอย่างยิ่งชายผู้สูญเสียขาทั้งสองนั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็นยื่นมือขอความช่วยเหลืออีกคนคลานไปตามพื้นถนนท่ามกลางการจราจรเพื่อขอเงินเลี้ยงชีพเจ้าหน้าที่รัฐอ้างว่าการส่ง BHQ ลงพื้นที่มีเป้าหมายเพื่อย้ายทหารเหล่านี้ไปยังสถานพักพิงแต่ชาวบ้านจำนวนมากไม่เชื่อเพราะที่ผ่านมาไม่มีหลักฐานว่ารัฐจะดูแลอย่างจริงจังการจัดการเช่นนี้ถูกมองว่าเป็นเพียงการแก้ปัญหาชั่วคราวที่สะท้อนลำดับคอว หามสำคัญของรัฐบาลแม้กัมพูชาจะประกาศการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่ความจริงที่เห็นคือทหารพิการหลายพันคนและครอบครัวของพวกเขายังอยู่ใต้เส้นความยากจนองค์กรเอกชนหลายแห่งเคยเรียกร้องให้รัฐบาลจัดสวัสดิการพื้นฐานและการรักษาพยาบาลสำหรับพวกเขาแต่โครงการส่วนใหญ่กลับไม่เคยเกิดขึ้นจริงปฏิบัติการของ BHQ กลายเป็นการตอกย้ำว่ารัฐยังล้มเหลวในการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง และประชาชนเชื่อว่ารัฐสนใจภาพลักษณ์ประเทศมากกว่าความเดือดร้อนของทหารกลุ่มนี้นักสังคมวิทยาชี้ว่าการแก้ปัญหาด้วยการกวาดล้างหรือย้ายคนออกจากพื้นที่สาธารณะไม่ช้า ช่วยอะไรสิ่งที่กัมพูชาต้องการคือแผนงานระยะยาวที่ให้การฟื้นฟูอาชีพการฝึกทักษะและการสนับสนุนด้านสุขภาพจิตแก่ทหารพิการหากรัฐยังคงมองข้ามผู้เสียสละเหล่านี้ความไม่ไว้วางใจในสังคมจะเพิ่มขึ้นปฏิบัติการของ BHQ อาจแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่จะสร้างปัญหาใหม่ในอนาคตนี่คือเวลาที่รัฐบาลต้องฟังเสียงเรียกร้องของประชาชนและลงมือปฏิรูปอย่างจริงจังชาวกรุง Phnom Penh เริ่มออกมาประท้วงและเรียกร้องสิทธิมนุษยชนให้ทหารพิการเหล่านี้โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยแฮชแท็กและโพสต์ที่สนับสนุนการช่วยเหลือบางกลุ่มจัดกิจกรรมระดมทุนเพื่อมอบหารเสื้อผ้าและเงินสดให้ทหารผ่านศึกขณะเดียวกันรัฐบาลถูกกดดันหนักเพราะหากไม่แก้ปัญหาอย่างจริงจังกระแสความไม่พอใจอาจนำไปสู่ความปั่นป่วนทางการเมืองปฏิบัติการ BHQ ที่ตั้งใจลบภาพลบของเมืองหลวงกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของปัญหาสิทธิมนุษยชนที่ทั่วโลกจับตามองเรื่องราวนี้ทำให้โลกหันมามองกัมพูชาในอีกมุมหนึ่ง มันสะท้อนความจริงอันโหดร้ายที่ซ่อนอยู่หลังคำกล่าวอ้างเรื่องความก้าวหน้าในเศรษฐกิจและสังคมทหารพิการซึ่งเคยเป็นวีรบุรุษกลับถูกปล่อยให้เผชิญความทุกข์ลำพังปฏิบัติการของ BHQ ไม่เพียงแต่ไม่ช่วยเหลือ แต่ยังเผยให้เห็นความล้มเหลวของระบบสวัสดิการรัฐบาลจึงถูกเรียกร้องให้สร้างแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเป็นรูปธรรมหากไม่ทำเช่นนั้นปัญหานี้จะยิ่งทำลายภาพลักษณ์กัมพูชาบนเวทีโลกมากขึ้นในอนาคต